สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับปอนะครับ ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคครับผม วันนี้นะครับปอนจะมารีวิวเจ้า NLR เหมือนเดิม แต่วันนี้ครับตัวถังอ่ะค่อนข้างแตกต่างแล้วก็พิเศษไปจากเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกระบะคอกสแตนเลส ต้องบอกว่ากระบะคอกสแตนเลสเนี่ยเป็นงานค่อนข้างเฉพาะเจาะจง แล้วก็ค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ปอนจะพาไปดูงานในเรื่องของการต่อตัวถังรายละเอียดตัวเนื้องานนะครับ detail ต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปดูหมดเลย มาดูด้านหน้าก่อน อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าไฟหน้าอะไรใส่ให้เหมือนเดิม ก็คือยังเป็นโฉมโมเดลปัจจุบันนะครับ MY23 ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีรูปตัว L อยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้ โอเค มา จะได้ไม่เสียเวลาครับ มาดูด้านข้างกันดีกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้านะครับออกรถไปนะครับ ใช้เนื้องานบรรทุกอาหารทะเล เลยต้องใช้กระบะเป็นสแตนเลสนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นเหล็กเนี่ยในเรื่องของการบรรทุกหรือการใช้งานครับอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะหนึ่งคือเหล็กกับอาหารทะเลจะค่อนข้างมีความเค็มนะครับ ความกร่อยของสินค้าที่เราบรรทุกเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้เป็นตัวถังเป็นกระบะคอกสแตนเลสแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เราต่อนะครับก็คือตัวแชสซีนะครับ ตัวนี้ยาวน่าจะอยู่ประมาณ3เมตร20แล้วก็สูงอยู่ประมาณเมตร80ด้านใน แบบนี้เลยตัวพื้นก็จะเป็นพื้นลอนนะครับ ซึ่งเราอาจจะติดตั้งนะครับที่ระบายน้ำไว้ที่ด้านหน้านะครับ เพื่อเป็นการถ่ายเทน้ำให้กับตัวรถไม่ให้มีน้ำนองอยู่ด้านในนะครับ ส่วนต้องบอกว่าตัวถังทั้งหมดอ่ะเราทำจากสแตนเลสทั้งลูก ตรงนี้เราก็คือพ่นสีสวยงามนะครับ เก็บงาน เหล็กกันโคลงด้านข้างนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ที่เราทำมาจะเห็นได้ว่าจะมีท่อสายยางนะครับ ที่ยื่นออกมาจากด้านข้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นสายยาง ระบายน้ำจากด้านในตัวรถ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยสายยางแค่นี้ไหวไหม เราใส่ให้สองฝั่งเลยนะครับ เวลาน้ำมันนองอยู่บนกระบะระบายได้ทั้งคู่นะครับ ก็จะช่วยให้ทำความสะอาดง่ายด้วย เวลาบรรทุกของเสร็จฉีดน้ำนี่เราฉีดอัดจากด้านหลังใช่ไหมครับ น้ำจะไหลลงด้านหน้า ระบายออกจบ จริงๆต้องบอกว่าเนื้องานนะครับ ตัวสแตนเลสเนี่ย เชื่อมรอยเชื่อมอะไรนี่สำคัญ อันนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบเลยนะครับ ใครอยากได้คอกสแตนเลสแบบนี้คอมเมนต์ได้เลย อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆ ลูกค้าถ้าไม่ได้อยากได้ต้องการสูงมาก คือเราลดขนาดความสูงได้นะครับ เดี๋ยวปอนเปิดด้านท้ายดูหน่อยดีกว่า มา นี่ มีเหล็กรางนะครับ ด้านล่าง แล้วก็ตัวพื้นกระบะ เดี๋ยวปอนเปิดให้ดูเลย นี่นะครับ ปุ๊บ มันจะติดสีนิดนึงนะครับตัวเนื้องานใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่เปิดมาแบบนี้เลย เวลาขึ้นของนะครับ แบบนี้หรือบางทีถ้าแบบมีของพาดเราสามารถเอาโซ่มาเกี่ยวคล้องได้นะครับของเพื่อเปิดกระบะไว้ แบบนี้ ต้องบอกว่าตัวพื้นนี่เหล็กหนาเลย โทษทีครับเป็นสแตนเลสอย่างหนาเลยตัวพื้นแล้วก็เราทำลอนเนี่ยอย่างที่บอกคือในเรื่องของสินค้าอย่างตัวเนี้ยเป็นอาหารทะเลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลัง ลังน้ำแข็งถังน้ำแข็งสไลด์ขึ้นสไลด์ลงง่ายเลยแล้วก็เรื่องของการระบายน้ำอย่างที่แจ้งคือด้านหน้าเรามีทำร่องน้ำให้ด้วยเพื่อระบายนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็มีเสาด้านท้ายไว้สำหรับรัดเชือกรัดของได้กรณีที่ของเราเยอะมากๆแล้วเราต้องการเปิดท้ายวิ่ง อันนี้เราทำมา support ให้ทั้งหมดเลย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับตัวกระบะคอกสแตนเลสนะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวกระบะคอกสแตนเลสแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยเพราะว่าต้องบอกว่าตัวคอกสแตนเลสเนี่ยต้นทุนจะค่อนข้างสูงกว่าตัวคอกเหล็กทั่วไปนะครับและงานจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงแต่อย่างที่บอกครับรายละเอียดงาน detail เราเก็บให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใครอยากดูนะครับตัวกระบะคอกสแตนเลสไปใส่ในรถรุ่นไหนอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันไว้นิดนึงเดี๋ยวปอนมารีวิวจัดเต็มให้เลยนะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยรอส่งมอบละนะครับเดี๋ยวยังไงเราตรวจความเรียบร้อยแล้วก็จะส่งมอบให้ลูกค้าทันทียังไงปอนฝากเจ้า NLR กระบะคอกสแตนเลสคันนี้ไปด้วยนะครับใครสนใจเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะไปแล้วครับ